ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ก็เชิญชวนประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างจังหวัด มาเที่ยวพักผ่อนแบบสบายๆกับเทศกาล Winter Fest จัดขึ้นช่วงเวลาไหนสถานที่ใดติดตามรายละเอียดได้ในช่วงนี้สรุปข่าวรอบวันค่ะ
นายสานนท์หวังสร้างบุญ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่า กรุงเทพมหานคร โดยสำนักวัฒนธรรม กีฬา และการท่องเที่ยว ได้จัดทำโครงการ Bangkok Winter Festival at คลองผดุงกรุงเกษม เพื่อส่งเสริมให้เกิดรูปแบบการท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์ โดยใช้คลองผดุงกรุงเกษม คลองสำคัญในอดีตเชื่อมโยงย่านต่างๆ ที่มีความโดดเด่นและมีอัตลักษณ์ใน สี่ จุด ได้แก่ ย่านตลาดน้อย ย่านเทพศิรินทร์หัวลำโพง ย่านโบเบ้ และย่านสะพานขาว โดยจัดระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคม และ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ซึ่งจะมีกิจกรรมประดับไฟและการแสดงของศิลปินชื่อดังมากมาย